สวัสดีปีใหม่ FC อู๋ดูที่ทุกคนครับ วันนี้เราพามาชมที่ดินวิวเขาสุดสวย ใกล้แหล่งชุมชน ในตำบลเมืองการุงอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ค่าโอนฟรี น้ำไฟพร้อม ที่สำคัญของแถมเพียบ จนคุณต้องอึ้งไปเลย
สวัสดีครับนี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
่อูดูที่กลับมาอีกแล้วนะฮะผมขอชิ่งก่อนเลยได้ไหม
ไปไหน
ขอชิ่งสวัสดีก่อนได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับคุณออฟสวัสดีครับ
สวัสดีคนหนึ่งครับ
เราอยู่กันที่
ครับ
อำเภอบ้านไร่เหมือนเดิม
นี
อยู่ที่ต่ลาดกาลุง
ครับผม
จังหวัดอุทัยธานี
นี่
ดูนี่
เมืองนี้มีร้านกาแฟสวยขนาดนี้หรือ
และอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนี่
นี่ฮะ
นะ
ปั๊มเชลครับ
ปั๊มเชล
ตอนนี้หน้าตาของตลาดกาลุงนี่จะเริ่มเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคุณหนูเป็น
เปลี่ยนไปเยอะเลย
ทำไมฮะ
ไงมั่ง
มันเพราะอะไร
เพราะว่าตรงเนี้ยเวลาถ้าวิ่งจากชัยนาทมาเขาจะผ่านเส้นนี้กัน
ครับ
เลี้ยวขวาเข้าอำเภอเมืองอุทัยก็คือมาที่นี่เลย
อ๋อ
เขาเรียกว่าเมืองหน้าด่าน
เมืองหน้าด่าน
ใช่
แต่จากประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคลิปนี้นะได้ยินมาว่านี่ฮะตอนนี้โอไมครอนมาแล้วนะ
เฮ้ย
แต่
ยังไง
สำหรับปีใหม่นี้มณีดินโอไมกอดกับโปรโมชั่นนี้ครับ
นี่ อย่าบอกนะมณีดินมีของขวัญปีใหม่ให้แฟนๆอูดูที่
ก็คือปีใหม่เนี่ยเราแจกของขวัญเลย
ครับ
นะครับ ใครซื้อที่ดินกับมณีดินนะครับ แถมถมที่ดินสูงสุดนะครับ300 ตารางวาเลยครับ
โอ้โห300
300 ตารางวา
ใช่
ตารางวา
จัดไปเป็นของขวัญปีใหม่
เกือบไร่นะ
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
สูงก็ทำให้50 เซนแบบแน่น ๆ เลยครับ
โอ้โห
โอ้เหลือเฟือเหลือเฟือเลยผมบอกให้เหลือเฟือ
เหลือเฟือไหม 50 เซนก็ครึ่งเข่าครึ่งเข่าครึ่งเข่า
เนี่ยแล้วอ่ะ
อันนี้ดูสภาพแวดล้อมคือเมืองหมดเลยนะคุณหนึ่ง
เป็นเมืองแล้วครับ เพราะว่าเนี่ยดูสองแถวสองแถว
ดูดิ เนี่ย
สองแถว
นี่ ร้านทองก็มีนะฮะ
ร้านทองอะไรต่างๆมาแล้วครับ
ร้านโทรศัพท์นู่นนี่นั่น
สังเกตเซเว่นอยู่นู้นเองอะ
ใช่ ตลาดกาลุงเนี่ยเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ
ครับ
ผมคิดว่ามีโอกาสแนวโน้มจะเติบโตกว่าตลาดอื่นเลย
อย่างเดียวที่ไม่สูงขึ้นคือ
ราคานี้กดไว้เต็มที่ครับ
โอเค อย่างนี้น่าคุยอย่างนี้น่าคุย
<laughs> ครับ
ผมนับจากเซเว่นฝั่งนู้นแล้วกัน
ครับ
ห่างจากที่ดินเรากี่กิโลครับ
ประมาณ2 โล 2
อุ้ยแทบจะเดินไปได้เลยนะ
เดินไปได้ครับ ออกกำลังกาย
ใช่
อ๋อ ลืมบอก
ครับ
แถมต้นไม้ด้วย มีต้นอินทผลัมกับมะพร้าวน้ำหอม
ต้นอะไรฮะ หมายความว่าต้นไม้นี้อยู่ในแปลง
ใช่
ไอ้ยา
มะพร้าวน้ำหอมและอินทผลัม
ใช่ครับ 2 อย่าง
เราไปดูดีกว่า
ไปดูครับ
เชิญไปชมกันครับ
ครับผม ขอโทษนะครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย
เล็บยาว
บ้าเล็บยาวทำไมเอาขูดกับหินน่ะ
ไม่รู้ซื้อที่ไหนอ่ะ
พี่เมืองกาลุงเจริญแล้วเซเว่นอยู่ตรงนี้ผมไปซื้อมาให้นี่
อ้าว
กรรไกรตัดเล็บ
มีขายหมดเลย
มีทุกอย่างเซเว่นทีเจนู่นนี่นั่น
แล้วไม่รีบบอกวะ
โอ้โหผมก็รีบไปซื้อให้
หนังแทบแตก
ไปดูที่ดินได้แล้ว
ใกล้ๆเลยนะ
ใช่
นี่ฮะเราเข้ามาในซอยการุ้งซอย7ก็โหดูมีความธรรมชาติแล้วถนนลาดยางด้วยนะ6 เมตรได้
น่า
นี่ใกล้ถึงแล้วสิ
โล ได้ถึงแล้วเขาบอกอีก2 โลเองจากปากซอย
2 โลเท่านั้นถึงแล้วมั้งเนี่ย
ถึงแล้ว นี่
ลองดูแล้ว
ไง มาถึงแล้วโครงการมณีดินที่49
49ครับ
เลขดีครับ49ลงท้ายด้วย9ไง9หน้า
ก้าวหน้า
9 หน้า
ถูกต้อง
ก้าวหน้า
คือแปลงเนี้ยสำหรับคนที่แบบต้องการหาที่ดินปลูกทำการเกษตรแล้วก็มาอยู่เป็นครอบครัวใหญ่
ก็ขนาดเราก็กำลังดีนะคือเริ่มสตาร์ทที่ไร่ครึ่งเท่านั้นเอง
ไร่ครึ่ง
สูงสุดคือ4ไร่ครับ
ติดลาดยาง2แปลงนี้ครับ M1 กับ M2 ขนาด4ไร่เหมือนกัน
เท่ากันเลยครับ
ผมสังเกตนี่ครับขอนิดนึงขอแวะนิดนึงฮะอันนี้คือขุดกำลังทำท่อขนาด2 นิ้วนะฮะ
2 นิ้วครับ
โอ้
คราวนี้เรื่องน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะ
อ๋อแรงดันอย่างดีที่นี่
เคยเห็นไหม แรงดันแน่นๆเลยครับรับรอง
ครับแรงดันอย่างดี
M1 กับ M2 เนี่ยเนื้อที่นะฮะขนาด4ไร่นะฮะ
4 ไร่
หน้ากว้างเนี่ยประมาณ30กว่าเมตร
หน้ากว้างที่ติดถนนฝั่งโน้น
ถูกต้องส่วนแนวลึกเนี่ยติดถนนสาธารณะเนี่ย170เมตร
170 เมตร
ถือว่าใหญ่มาก
มันเหมาะสำหรับคนที่ซื้อเป็นมรดกและชอบซอย
ซอยที่ดินให้ลูกหลาน
ได้4 แปลงเลยนะ
สุดยอดฮะ
ขนาดไม่เสียด้วยนะครับ
นี่นะฮะ
ใช่
ดูจากรายละเอียดอ่ะคุณหนึ่งเขาใส่ใจเรื่องระบบบริการหลังการขายมันอันดับแรกนะ
โครงการซอยนะครับมีประมาณซอยละประมาณ10โครงการ
ครับ 10 โครงการ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีบริการในเรื่องของการตัดหญ้าฟรี
ครับ
ให้กับโครงการเลยของมณีดินที่อยู่ทั้งซอยตรงนี้เลยก็คือจะตัดหญ้าให้เป็นรอบๆเลยครับพอเริ่มยาวแล้วก็ตัด
เลย อ๋อเหรอ มีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย มีค่าใช้จ่ายด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มีค่าใช้จ่าย
บ้าบอจริงเหรอ
ก็เวลาคุณอู๋มาสร้างบ้านใช่ไหมครับแล้วบ้านเราโหสะอาดสะอ้านมากเลยแต่ว่าบริเวณโครงการเอาหญ้าสูงมันก็ดูรกหูรกตาใช่ไหมครับ
ครับ สะอาด โอ้โห
มณีดินก็เลยจัดให้
นี
สุดยอด
่
คือเขาเรียกว่าใส่ใจสภาพแวดล้อมด้วย
ถูกต้อง
โครงการดีๆอย่างนี้แล้วก็มีการบริการหลังการขายดีๆแบบนี้คุณหนึ่งตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับเริ่มต้น
ครับก็สตาร์ทเริ่มต้นนะครับ4ไร่นะครับ 275,000 บาท
275,000
เฮ้ย
ต่อไร่เท่านั้นเอง
ต่อไร่นะ
ไฟพร้อมน้ำพร้อมครับ
คือไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่เอาแปลนบ้านมามันลงได้เลย
ใช่เลือกเต็นท์ครับเลือกเต็นท์มากางได้เลยหน้าหนาวนี้
เดี๋ยวนะฮะ
เฮ้ย รู้สึกปะยิ่งเดินเข้ามา
เฮ้ย ล
เหมือนกันปะรู้สึกเหมือนกัน
มเย็นมาก นะฮะเดี๋ยวอันนี้คือที่บอกใช่ไหมต้นมะพร้าวอันนี้ใช่ไหม
นี่อินทผลัม
อ้าว
อินทผลัม <laughs> มันเป็นมุกมันเป็นมุก
4 3 2เล่น
อ่ะอันนี้คือต้นอินทผลัมใช่ไหม
ถูกแล้ว
ใช่
อันนี้คือต้นอินทผลัมนะ
ครับ
ซึ่งอินทผลัมนี่เป็นไม้ผลนะฮะเขาปลูกกันเป็นไร่ๆเลยเพราะว่ามูลค่าค่อนข้างสูงเขาแปรรูปเป็นผลไม้อบแห้ง
อ๋อ อ๋อ
อินทผลัม
ผลผลิตดี
นี่ฮะมีทุกแปลงเลยป่ะคุณหนึ่ง
นะครับ มีทุกแปลงเลยครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยต้องไปดูแลต่อหน่อยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนก่อนจะปรับเนี่ยเราก็ไม่ได้ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่แต่บางคนอาจจะทำเป็นไม้ประดับสวนไปเลยได้
ครับ
อันนี้ภูมิใจมาก
นี่มาแล้ว
นี่ฮะ
มะพร้าวน้ำหอมของเราเนี่ยจะสวย
อันนี้คิดว่าอายุประมาณ2 ปีอัพนะฮะ
ใช่ถูกต้อง
เป็นต้นเตี้ยนะไม่ใช่ต้นสูงแบบที่เข้าใจกันถ้าต้นแบบนี้น่าจะสูงสุดประมาณน่าจะประมาณ 3-4 เมตรประมาณนี้
มันจะไม่สูงแบบที่ทะเล
ไม่ใช่ไม่ใช่
โหสุดยอด
อันนี้คือมีเกือบทุกแปลงตั้งแต่แปลงที่1อันนี้แปลงที่1 อยู่นะ
แต่ที่หนึ่งเลย
แสดงว่าทุกแปลงเนี่ยมีหมด
มีหมดครับ
แต่อินทผลัมอาจจะมีเฉพาะแปลง 1 แปลง 2
ที่ 1 กับแปลงที่ 2
โอเค
ใช่อยากให้ดูตรงนี้ด้วยครับนิดนึงอย่างตัวดินลูกรังเนี่ยเราใช้เกรดแบบที่เป็นลูกรังไข่ปลานะครับเป็นเม็ดเม็ดไข่ปลาเลย
อ๋อ
คืออัดให้แน่นๆไปเลยเอาแบบว่าถนนอยู่กันไปเลยครับทีเดียว
คือบางที่อ่ะเขาจะใช้ดินแบบเป็นก้อนใหญ่ๆก้อนประมาณเนี้ย
มันจะไม่แน่น
แล้ว น้ำมันจะขังเยอะ
อ๋อ
แบบนั้นอ่ะ แต่เงี้ยสบายเลยแน่นแน่นอนอย่างนี้แน่นแน่นอน
ครับ
นี่ฮะ อันนี้คือระบบน้ำเพื่อใช้ตามที่ดินของส่วนตัวของแต่ละแปลงนะฮะ
ท่อเรานะครับก็เป็นพลาสติกที่แบบว่ามันมีเกรดนะ
ครับ
อันนี้เราใช้เกรดอย่างดีครับ
PVC ไม่แตกไม่รั่วแน่นอน
ใช่ PVC นี้เกรดดีครับ
อันนี้เราเข้าสู่แปลงที่3และแปลงที่ 4 M3 M4
M3 M4 ขนาด2ไร่
ขนาด 2ไร่ครับ
นี่
เนี่ยดูบรรยากาศ ฝั่งนี้จะเห็นเทือกเขาแต่ว่ามันอาจจะไม่ชิดเขามากแต่ใกล้ชิดกับความเจริญมากกว่า เราต้องเลือกเอาเช่นโครงการคุณหนึ่งมีหลายแปลง
ครับ
ชิดเขาก็มีแต่อาจจะห่างไกลหน้าปากซอยหน่อยนึง
ครับ
ต้องเลือกเอา
M3 M4 M5 M6 เนื้อที่ขนาด2ไร่ นะฮะหน้ากว้างติดถนน80กว่าเมตรลึกลงไปเนี่ย
30 กว่าเมตร 37 เมตร
30 กว่าเมตร ยิ่ง M3 M4 ต้นมะพร้าวเริ่มถี่ขึ้น
เออ
เริ่มถี่ขึ้นนะ
ครับ
ซึ่ง M3 M4 และ M5 M6 เนี่ยจะลักษณะใกล้เคียงกันถูกไหมคุณหนึ่ง
ใช่
เมื่อกี้ตอนที่อยู่ที่ปั๊มคุณหนึ่งบอกว่า
ครับ
มีโปรโมชั่นถมที่
ครับ
ยังไง
ก็ตัวถมนะครับเราถมให้กันไปเลย100 ตารางวา
ฮะ
แบบแน่นๆเอาไว้ให้สร้างบ้าน
ขั้นต่ำใช่ไหม
ขั้นต่ำครับแปลง1 ถึง 2 ไร่เนี่ยคือ100 ตารางวา
ครับ
นะครับถ้าแปลง4 ไร่เนี่ยเราให้ไปเลย300 ตารางวาครับ
โห
โคตรใหญ่เลยนะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากเกือบไร่อ่ะ
โห เฮ้ยพี่อู๋ชอบแปลงนี้อ่ะ
ครับ
ทำไม
พี่ดูนี่
อ๋อ
คือถ้ามัน
คือจะ
จริง
พระอาทิตย์มันตกดินอ่ะ
มันจะชัดกว่านี้เยอะเลยครับ
เฮ้ย
แต่ตรงนี้ก็ถือว่าชัดนะครับ
อันนี้เรามองผ่านกล้องเนาะอาจจะต้อง
ใช่ใช่ใช่
มาดูด้วยตาตัวเอง
ใช่จริงๆส่วนใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ชอบต้นมะพร้าวไม่ชอบต้นอินทผลัม M8 เนี่ย จะไม่ค่อยมีถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบให้ดูนะ M8 จะเห็นภาพชัด
ยังไง
สมมุติว่าเราอยากปลูกบ้านประมาณตรงนี้นะครับคุณหนึ่งถมให้เท่าไหร่
ครึ่งเมตรครับ
ครึ่งเมตรประมาณนี้ ดูความสูงอะมันจะล้นถนนไปแบบพอสมควรเลย
สูงกว่าถนน
อุ้ยเยอะนะคุณหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ครึ่งเมตรเสร็จปุ๊บถ้าเราว่าเราปลูกบ้านอะ เราต้องมีพื้นบ้านอีกนะ
มีพื้นบ้านอีก
สูงขึ้นมาอีก
สูงขึ้นมาอีก
สูงขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นฝนตกยังไงน้ำก็ไม่เข้าบ้าน
ไม่ได้มีขังไม่ได้มีอะไรนะ
สบายใจแน่นอนนี่
หลายๆคนกังวลคุณหนึ่งอ้อยจะมีการเผาไหม
ที่นี่อ้อยไม่เผานะครับ
งั้นแสดงว่าสมัยนี้เขาไม่เผากันแล้วล่ะ
ใช่
ไม่เผาอ้อยกันแล้ว
ที่นี่เขาเอาเทคโนโลยีเข้ามากันเยอะแล้วครับ
ทันสมัยตั้งแต่ถนนหนทางชุมชน
นู่นนี่นั่น
ยันการตัดอ้อยอ่ะ
นี่
พัฒนาเร็วการเกษตรก็เร็วเหมือนกัน
การเกษตรก็เร็ว ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ฮะ
M9
M9 เป็นแปลงลึกที่สุดของโครงการนี้โครงการมณีดิน49
สำหรับคนชอบบรรยากาศส่วนตัวบางคนอ่ะเขาชอบเลยคือเข้ามาขอในสุดเลย
ขอในสุดเลยมณีดินโครงการ49แปลงที่9โคตรฮวงจุ้ยเลย
เมื่อกี้เห็นพี่อู๋บอกว่ามีธุรกิจหนึ่งจะเสนอคุณหนึ่ง
ก็คือปลูกต้นกระท่อมเนี่ยตอนนี้โลหนึ่งตันหนึ่งแพงมาก
ครับ
ซึ่ง4ไร่มันค่อนข้างที่จะปลูกได้หลายต้นมากๆเลยนะ
ปลูกได้เยอะ
ปลูกได้เยอะมาก
ครับ
แต่คราวนี้ปัญหาหนึ่งสงสัยนิดนึงว่าสมมติว่าเราซื้อที่ดินแล้วเราจะต้องใช้น้ำประปาชุมชนในการรดน้ำเหรอ
โอ้เปลืองนะ
ก็อย่างที่บอกครับโครงการเราเนี่ยมีขุดสระฟรี
ครับ
นะครับ
ขุดสระฟรีด้วย
แต่ถ้าอยากได้น้ำเลยนะแปลงนี้มีครับ
แปลง 9เนี่ยเหรอครับ
มี
ตอบโจทย์ผมเลย
น้ำใสปิ๊งเลยครับไปดูกันไหม
จริงเหรอ
จริงครับ
ไปดูสิ
คือตอนนี้ที่เราบันทึกภาพกันบันทึกเทปกันเนี่ยคือช่วงธันวาคมฝนไม่ตกแล้วนะแต่ทำไมน้ำเต็มบ่ออย่างเงี้ยคุณหนึ่ง
ก็ที่นี่เนี่ยเวลาเราขุดสระนะครับจะพื้นที่บริเวณเนี่ยจะเก็บน้ำได้แทบจะทุกแปลงเลยนะครับแล้วน้ำใสๆแบบนี้เลย
อันนี้คือน้ำธรรมชาติป่ะครับ
น้ำธรรมชาติครับมีตาน้ำซึม
อ๋อแสดงว่าทั้งปีจะมีน้ำใช้ตลอด
มีน้ำใช้ตลอดครับ
เฮ้ยสวยมากสวยนะผมบอกเลยสวยมากๆครับ
บ่อน้ำนี้อยู่ใน M9
M9 ครับ
มีขนาดเท่าไหร่ฮะ
เนื้อที่ประมาณ300ตารางวาครับ
คือพื้นที่ดินสุทธิก็จะอยู่ที่ประมาณ3ไร่1งาน
ใช่ครับแล้วก็สังเกตนะครับขอบเนี่ยขอบสระเนี่ยเป็น curve เลย นี่ขุดไว้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับเป็น curve สวยเลย
ลึกไหมฮะ
ลึกประมาณ3เมตรครับ
สมมุตินะผมซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้
ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็เฮ้ยไม่มีเวลามาดูแลเลย
ครับ
ตลอดระยะเวลา2ปีคุณหนึ่งจะมาตัดหญ้าให้หมดเลย
เคลียร์หญ้าเคลียร์หญ้า
ตลอด2ปี
ตลอด2ปีเวลาสูงมาระดับหนึ่งแล้วเราก็จะดูแล้วโอเคโครงการเราก็จะค่อยๆไล่ทีละโครงการครับ
จริงๆสำหรับคนที่ซื้อเก็บเก็งกำไร2ปีมีคนมาดูแลให้คุณตลอด
ไม่ต้องห่วงแล้วว่าค่าบริการใคร อะไรต้องมาเสียไม่มี
ใส่ใจหลังการขายไม่น่าล่ะ49โครงการ
นะฮะ
ครับ
นี่กับมณีดินเนาะ
เราเห็นคนมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มาสร้างบ้านกัน
ครับ ครับ
มาทำการเกษตรกันเราก็มีความสุขเราอยากจะเอาสิ่งดีๆบริการดีๆจากใจเราเนี่ยครับส่งมอบให้กับลูกค้าเรา
ครับ
อันนี้คือคอนเซปต์เราเลย
โอ้โห
ครับ
โครงการนี้มีทั้งหมด9แปลงนะฮะ M1 และ M2 ขนาด4ไร่
อ่า
ไร่ละ
ครับราคาไร่ละ 365,000 บาทครับ
365,000 บาท
ติดลาดยางครับติดถนนโครงการด้วย
ติดลาดยาง
ครับ
M3 M4 M5 M6 ขนาด2ไร่ครับ
ครับ2ไร่ราคาไร่ละ 295,000 บาทเท่านั้น
295 นะครับ
295ครับ
ครับผม
ถัดเข้ามาคือแปลงเล็กสุดของโครงการคือ7กับ8
ขนาด 1ไร่ครึ่ง
ครับ ไร่ละ 295,000 บาทเช่นกันครับ
295,000 บาท
ราคาเดียวเลย
แล้วก็แปลงสุดท้ายที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือแปลง M9 ซึ่งบอกตรงๆว่าถูกใจมากขนาด4ไร่แบ่งเป็นพื้นที่ดิน3ไร่1งานกับบ่อน้ำอีก
ครับ
300 ตารางวา
แล้วก็ถมแถมถมดินด้วยถมให้ทุกแปลงเลยขนาด100ตารางวาสร้างบ้านกันใหญ่ๆเลย
ครับ
นะครับ50เซนประมาณนี่ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็แปลงสุดท้ายนะครับได้น้ำด้วย
ได้
ราคานี้นะครับเราแถมถมดินให้300ตารางวา
โอ
ครับผม
้
สร้างบ้านแบบไซส์ใหญ่ๆไปเลยครับ
แน่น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 นะครับ
ครับของขวัญปี65นะครับ
นี
ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับกันทุกคน
่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะฮะที่ 0813441600 หรือ LINE แอดครับ
@auland @อูแลนครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะ
นี่ นะฮะ
วันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากที่ยกแปลงก้าวให้ผม <laughs>
ครับขอบคุณครับ ไม่ใช่ ฝากด้วยกับโครงการมณีดินในคลิปต่อไปครับ
ครับผม
นี่วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
บาย